เป็นนักการเมือง พังงาดขึ้นมาได้เพราะประชาชน ข้าราชการ มีหลักการสำคัญว่าเป็นข้าของแผ่นดิน ก้าวเข้ามาทำงานเพื่อรับใช้ประเทศชาติและประชาชน แต่กลับไปยอมกราบกรานคนชั่ว ชีวิตมึงจักบรรลัยตลอดกาล หลักการสำคัญของประชาคมโลก คือประเทศที่ดีที่พัฒนาแล้วที่จะได้รับการยอมรับ ต้องเป็นประเทศที่มีหลักนิติธรรม หลักนิติธรรม rule of law คือหลักการปกครองที่กฎหมายเป็นใหญ่ บังคับใช้อย่างเสมอภาค มีประสิทธิภาพ ไม่เลือกปฏิบัติ กระบวนการที่เป็นไปในระบบยุติธรรมตั้งแต่ต้นธารไปจนถึงปลายลำธาร ต้องเข้าถึงง่าย ชอบธรรม เที่ยงธรรม อยากถามคนที่บอกว่า ทั้งนักวิชาการสื่อสารมวลชนนักกฎหมายเกรียนคีย์บอร์ดแฟนคลับของคนดังๆของอินฟลูต่างๆทาง เฟซบุ๊ก ที่บอกว่า ให้อยู่เฉยๆเขาบอกว่าไงนะอยู่เฉยๆให้ประเทศเดินไปข้างหน้าจะเดินไปได้อย่างไรในเมื่อวันนี้ระบอบทักษิณได้กลับมาสถาปนาลงไปในแผ่นดินไทยแล้ว ระบอบทักษิณคืออะไร ระบอบทักษิณ พูดกันหลายครั้งแล้ว ทักษิณาธิปไตย ก็คือการสร้างความเป็นใหญ่รวมอำนาจอยู่ในศูนย์กลางอาจจะไม่ใช่คนคนเดียวแต่เป็นกลุ่มคนเป็นการครอบงำ ด้วยอำนาจด้วยผลประโยชน์ด้วยการล่อลวงโดยใช้จุดอ่อนของมนุษย์ มนุษย์จำนวนไม่น้อยที่ไม่ได้ผ่านการขัดเกลาในทางธรรมะ มีจุดอ่อนคืออะไรคะ ความโลภ อคติสี่มีอะไรบ้างเขาบอกว่านักกฎหมายหรือผู้พิพากษาพึงละเว้นอคติสี่ ความโลภความกลัว ความรักความโลภความหลง พึงละให้ได้ ระบอบทักษิณใช้จุดอ่อนของมนุษย์ด้วยความเชี่ยวชาญในด้านการตลาด เอาความโลภมาล่อหลอกนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าประชานิยมจำได้ไหมคะ ข้าราชการที่สมสารเข้าไปอยู่ใต้บาทาของทักษิณนั้น ถ้าไม่โลภก็กลัว คนที่สนับสนุนทักษิณคือคนที่ได้ประโยชน์ ดังนั้นมันจึงสถาปนาระบอบทักษิณขึ้นในแผ่นดินไทยและผ่านมาเนิ่นนานมันกลับมาปักธงลงอีกแล้วพวกเราจะทนได้หรอคะ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราก็จะมีระบบรัฐสภา เป็นสภานิติบัญญัติ มีรัฐบาลเป็นฝ่ายบริหาร และมีตุลาการ เป็นฝ่ายยุติธรรม แต่วันนี้ กระบวนการยุติธรรม ฝ่ายยุติธรรมถูกย่ำยี ขยี้จนไม่มีเหลือ เพราะว่าคำพิพากษาของศาลไม่ศักดิ์สิทธิ์ กระทรวงราชกระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์ไม่ได้พลวัตให้เป็นไปตามคำพิพากษา แต่เอาผลประโยชน์มาเป็นหลักและทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่มองเห็นประชาชนไร้ความหมายเรากำลังก้าวเข้าสู่ ความจริงที่เรียกว่าประเทศกำลังจะเป็นรัฐล้มเหลวหรือ failed state นี่คือความเป็นจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าประชาธิปไตยของประเทศไทยนั้นเกิดขึ้นในสภาวะที่ยังไม่พร้อมคนไทยมิได้มีความเข้าใจเป็นการหยิบหมวกมาสวมหัวโดยหมวกนั้นมันไม่เหมาะกับคนไทยคนไทยเคยใส่งอบมันบอกว่าให้ใส่หมวกแบเร่ พรรคเพื่อไทยได้รับเลือกตั้งมาเป็นจำนวนมากอันดับสองรองจากพรรคก้าวไกล และสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แต่ถูกครอบงำโดยใครคะ โดยนักโทษ อย่าใช้คำว่าทักษิณ ถูกครอบงำโดยนักโทษคดีทุจริต ถูกครอบงำโดยคนขี้โกง ถูกครอบงำโดยคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนและวงตระกูลและไม่เคยเสียสละเพื่อประเทศชาตินี่คือพรรคหลักสำคัญที่เป็นรัฐบาล ใครเป็นฝ่ายค้านที่มีเสียงมากอันดับหนึ่ง พรรคก้าวไกลเป็นยังไงเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วทุกวันนี้กำลังแตกรังให้พล่านเพราะว่าจะโดนยุบพรรคในฐานะที่ทำสิ่งที่ล้มล้างการปกครอง มองไปสิคะทอดสายตาไปในสภาผู้แทนราษฎร เราไม่มีการถ่วงดุลอำนาจโดยฝ่ายค้าน เพราะฝ่ายค้านก็กำลังจะล่มสลาย ฝ่ายค้านก็กำลังวิ่งพล่านแสวงหาผลประโยชน์ จะมาอยู่พรรคที่ตั้งขึ้นมาใหม่ พรรคชื่ออะไรจำไม่ได้ เป็นลูกศรสองอันก้าวไปไกลๆเท้าหรืออะไรก็ได้ หรืออาจจะเป็นพรรคที่มีอยู่เดิม หรืออาจจะไปอยู่กับพรรคเพื่อไทย ทีนี้ถ้าไหลไปรวมกับพรรคเพื่อไทย ประทานโทษฉิบหายบังเกิด ถ้าเราไม่ตื่นรู้เสียแต่วันนี้ ในฐานะศาสนิกที่มีศาสดา มีพระธรรมคำสั่งสอน มีพระเจ้า มีพระพุทธเจ้า มีพระธรรม มีพระอัลเลาะห์ ถ้าเราไม่ตื่นรู้เสียแต่วันนี้ และลุกขึ้นมาต่อสู้ตามวิถีสันติวัฒนธรรม ของการให้ความรู้ ของการสร้างความเข้าใจ และเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง เราก็จะมีอนาคตที่ลูกหลานของท่านที่บอกว่าอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน อาจจะเป็นเรฟูจีก็ได้ค่ะพี่น้อง